สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Ned Flanders Kills The Simpsons นะฮะ ผมรู้ว่าหลายๆคนเด็กหลายๆคนฮะไม่รู้จักเกมนี้ฮะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวฮะ มาเล่าถึงเกี่ยวกับไอ้ครอบครัวหนึ่งไอ้ตัวเหลืองฮะ ครอบครัวหนึ่งตัวเหลืองที่มันจะก่อกวนหรือทำหลายๆอย่างแปลกประหลาดฮะ พูดง่ายๆคือมันคือต้นกำเนิดของ การ์ตูนที่มีเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้นฮะที่แม่งไม่เป็นธรรมชาติ อย่างเช่นแบบอยู่ดีแม่งตายแล้วเกิดใหม่ได้อย่างเงี้ยเออเออนั่นแหละฮะมันก็คล้ายๆเป็นต้นกำเนิดเลยครับคล้ายๆเกมนะ ไอ้ South Park ฮะไม่ใช่เกม South Park ดิต้องเรียกว่าการ์ตูน South Park ฮะสมัยก่อนก็ต่างประเทศเขาดูแค่ไม่กี่เรื่องฮะก็คือซิมสันกับ South Park ฮะแต่ว่าซิมสันนี่หนักกว่าหน่อยก็คือตรงที่แม่งสามารถทำนายอนาคตได้ฮะ <laughs> ไม่รู้มันทำได้ไงแต่ว่าครับผมก็นะฮะนี่คือเนื้อเนื้อเบาๆที่ผมจะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้เราจะได้รับบทเป็นเจ้าชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่เคยดูซิมสันฮะแต่ว่ามันเป็นตัวละครนึงอะคล้ายๆครูใหญ่แล้วมั้งเออแต่ตอนนี้ช่องเรามันก็เริ่มยอดวิวตกแล้วฮะผมก็รู้สึกเศร้ามากเลยแต่ก็ผมจะพยายามต่อไปนะฮะเพื่อให้ช่องเรานั้นกลับมาได้ดีและตอนนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดนะฮะเกิดมันดูแปลกๆหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจฮะ
They are all against you. You must kill them all. They all must die.
แก พวกมันอยู่ใน นั้น
Oakley dokley.
แล้วแกจะต้องฆ่าพวกมันทั้งหมดให้ได้ฮะประมาณนั้น <laughs> จิบหาย ก็ตามชื่อฮะมันเป็นคิวฮะก็คือกูจะต้องเอ้ยเราจะต้องมาตามล่าคนภายในนี้ฮะ อื
I'm afraid I'm gonna have to ask the whole family to kind of freeze and prepare for reading education.
ม โอเคกูไม่มีซับไตเติลให้กูหน่อยเหรอแป๊บนึงครับผมลดเสียงหน่อยเสียงมันดังมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่กูลดไม่ได้เหรอชิบหายแล้วครับ ครอบครัวซิมสัน เดี๋ยวนะใช่หรือว่าสองคนนี้ไม่น่าใช่นะ มันต้องเป็นคุณแม่หัวฟ้าๆดิเออทรงผมแบบยาวๆนั่นฮะเดี๋ยวนี้เราต้องหาอุปกรณ์มาตีเขาใช่ไหม งั้นเลยเข้าไปคุยหน่อยวะ สวัสดี คุณแม่ของเด็กกับทั้งหลายเอ้ยไม่ใช่คุณแม่ของเด็กดีทั้งหลายอ่ะพวกนั้นหายไปไหนหมด ผมมาถึงให้กูหยิบอาวุธขึ้นมาตีเหรอ ซิมป๊อปเหรอชื่อซิมป๊อปเหรอถึงแม้จะไม่เคยดูแต่รู้จักมาก่อนโอ้แปลกๆอะมุมนี้อย่า แกตายแน่ฉันคือ เอ่อสครีมในเรื่องสครีม ไม่แน่ฮ่าฮ่า อ้าวอ้าวท่าวิ่งอ่ะอ่ะขาลากกูแทงหลังแต่โดนขา เออเออ เอาสไลด์ <laughs> ชิบหาย สไลด์เป็นหนอนเลยอ่ะ เออนี่แน่ตายยัง เออเออไม่ไหวแล้วอย่าแรงจะเลยเลือดเต็มไปหมดแล้วซอสมะเขือเทศ เออ โอ้ย โอ้ย ปากแดงจะไว้ใจได้กับ YouTube
Yeah, the clown.
นี่มัน โอโอเค
The only one of you buffoons who doesn't make me laugh.
โอเค โอเค YouTube จะถอนคำพูดก็ได้ เมื่อกี้จะบอกว่ามันเกมก็แค่มันซอสมะเขือเทศ แต่เมื่อกี้กูพูดแล้วว่าตัวเดียวของกูพูดว่า ใช่แล้วโศกนาฏกรรมโศกนาฏกรรม
Yeah, the clown. The only one of you.
ไม่แน่โศกนาฏกรรม เออ กูแทงมาเลยจะตายวะเนี่ย เออ เออ ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว ฮ่าฮ่าฉันคือไอ้ฆาตกรที่ถูกวิญญาณคำสาปสิง ไม่แน่
I'm a Merg Diddley Erdler!
<laughs> ตายไส้โง่ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งฮะ ยังเหลือครอบครัวอีกตั้งหลายคน <laughs> อ่าเฮ้ย มี มีค้อนด้วยว่ะ อ๋อ นี่ค้อนนะ
เรียบร้อยแกไม่รอดแน่
ได้ นั่นไง ถึงกูจะจำชื่อไม่ได้ แต่แกเป็นพ่อคนที่ห่วยห่วยแตกมาก ลาก่อน เออ
Kill
เออ
best friend.
ช่วยด้วย
Uh, your wide behind won't save you this time.
คิดเป็นผู้หญิงเลย นี่เป็นครั้งสุดท้ายของแกที่จะอยู่รอด ตาลุงแก ดูแลเร็วไม่ดีนี่ ต้องโดนรับผมกรรมไหมล่ะ เออ เออ ช่วยผมด้วยตาจะถลนแล้ว เอ้ยลืมไปครอบครัวนี้มันตาหลนอยู่แล้ว
You ugly, hate-filled man.
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวเบี้ยวเออ เมื่อกี้เป็นการ เออเขาเรียกว่า เป็นการคอยเขาจำนะว่าบางครั้งอ่ะ เราอย่าไปทำร้ายคนอื่นนะฮะ คือครอบครัวนี้เขาก็มีอะไรแปลกๆอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องปกติฮะ ตอนนี้เราเหลือเด็กสองคนที่อยู่ในบ้านนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ หมายถึง หมายถึงวิญญาณคำสาปฮะ ที่มันจอมจำอยู่ในบ้านหลังนี้ฮะ เป็นไอ้ตัวน้อย ก็คือลูกปีศาจฮะ ทุกคนไม่รู้หรอกว่าไอ้ปีศาจซิมสันนี่แต่ละตัวมันทำอะไรได้มั่ง ผมบอกเลย ผมเคยเห็นมาก่อน ถึงแม้จะไม่เคยเล่นก็ เอ้ย ถึงแม้จะไม่เคยดูก็ไหนแกอยู่ไหน แกอยู่ไหน อะไรอ่ะ นี่มันที่วางอะไรน่ะ นี่มันคืออะไรวะเนี่ย แม่งทะลุลงไปด้านล่างเลย แป๊บนึงนะ มันมีห้องข้างล่างด้วยฮะ ผมลงไปข้างล่างด้วย มีอะไรเปล่า โอ้ my god โอ้ my god อาวุธสังหารทั้งนั้นเลย ฮ่า เราต้องเปลี่ยน เอาพวกเด็กเหลือขอแกไม่ลอกแน่ อยู่ไหน โอ้ ผมบอกแล้วไง ไอเด็กพวกนี้มันปีศาจ อือหือ อือหือ
<gasps> Do I hear the sound of butting in?
อ้าว
It's gotta be little Lisa Simpson, Springfield's answer to a question no one asked!
ปาก เฮ้ยมันใช้ได้ ใช่แล้ว ไอเด็กกับไอเด็กเหลือขอหยุดเป่าแซกโซโฟนของแกได้แล้ว มันน่ารำคาญไหมนี่เอาแซกนี่แซกเข้าหัวนี่แซกเข้าหัวแซกเข้าหัวโอ้ยโอ้ยนี่มันแค่การ์ตูนแล้วก็เกม เกมโง่ๆนะครับ อย่าไปเอาอะไรกับเกมมากมากนะครับ <laughs> อย่าหาทำนะครับโอ้ร้องโอ้น่าสงสารอะปกติผมไม่ใช่คนอย่างนี้นะที่แบบต้องไปไล่ฆ่าหรือทำร้ายคนอื่นนะผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะโอ้ขอโทษโอ้เด็กน้อย แต่ว่า แกอย่าลืมนะว่าสิ่งที่แกทำอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีนะ สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่เรื่องดีนี่หว่าหาไปมีสิทธิ์ไปสอนเด็กได้ไงวะเฮีย <laughs> มันไม่มีสิทธิ์สอนเด็กเลยอันนี้ ไม่ไม้กวาดสามารถฆ่าคนได้ผมจะบอกให้ว่าไม้กวาดเนี่ยคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกฮะ แกรู้จักไหม ถ้าเกิดมีเครื่องดูดฝุ่นถ้าเกิดมีเครื่องดูดฝุ่นกูใช้ไปละเอาเข้าไม่ได้
Hey, back off, man!
Oh, okay, dude.
เด็กสุดท้ายวะ โอเค ไอ้หนู
I wouldn't want you to have a cow, man.
เอออะไรข้าวๆแหมอะไรไม่รู้แต่ว่านึงนะผมว่ามีอะไรปืนปืนฉีดน้ำใช้ไม่ได้เหรอ โอ้น่าสงสารนะ มาเอานี่ไปแล้วกัน นี่แน่เบาๆเบาๆ แกนี่แหละคือต้นกำเนิดของความโชคร้ายของบ้านหลังนี้อย่า วิ่งต่อไปแม่แม่แกขิดแล้วแม่แกไปแสนไกลแล้ว เออ เห็นไหมน้องแกนอนนอนอยู่ตรงนี้ ไอปีศาจตัวน้อยที่มันคอยก่อกวนที่นี่ทำให้ที่นี่มันมีแต่ความชิบหายล่ะ อ้าวฟันไม่โดนชิบหายเฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนว่าหมายถึงแบบนี่นี่เออร้องไปกรีดไป แกไม่รอดแน่ <laughs> ฮ่าฮ่า ฮึ โอ้ยโอ้ยหรือว่าเป็นเพราะงี้วะที่ช่องเรามันไม่ค่อยดังเพราะเราเล่นเกมอะไรแปลกๆงี้วะฮ่าฮ่าวิ่งต่อไปนี่คือการทรมาน หรือเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยคนอื่นแม่งโดนตีไม่กี่ทีก็ตายละ เออ เก รู้ไหมว่า ความชิบหายที่แกก่อสร้างขึ้นมันทำให้กระจกบ้านเรือนแตกเป็นร้อยบานน่ะรู้ไหมกระจกแต่ละบานมันราคาเท่าไหร่ฮะ ฉันคือครูใหญ่ ยะ เรียบร้อย แกไม่ต้องเดินแล้วจะเด็กน้อยไอเด็กตาหลนไอเด็กปีศาจแกร่างกายและหัวของแกมันก็แปลกประหลาดแล้ว ไม่แน่เราไม่ควรไปเราไม่ควรไป shaming รอบร่างหรือว่าทรงผมของใครนะฮะนั่นคือเรื่องเรื่องที่ไม่ดีฮะในการไปว่าร้ายคนอื่นหรือว่าในการดูถูกคนอื่นนะฮะอย่าไปทำนะฮะนี่ผมเตือนไว้ก่อนนะฮะเออเตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนแต่กูเล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาเตือนตอนนี้ อืม
My head.
หัวฉันโอ้
Oh.
<laughs> แต่เด็กน้อย ฉันมีเรื่องที่จะเล่นกับแกเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยวฉันมาหนึ่งทุกคนผมเตือนไว้ก่อนนะว่าผมขอบอกไว้ก่อนเกมนี้มันก็แค่เกมนะฮะอย่าไปทำจริงนะการทำร้ายคนอื่นหรือว่าไปทำแกล้งคนอื่นหรือไปทำคนอื่นบาดเจ็บร้ายแรงนะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะฮะแล้วมันจะทำให้เรานั้นเป็นภัยสังคมด้วยเข้าใจไหม นี่ผมเตือนไว้นะนี่มันก็แค่เกม ลาก่อนเจ้าหนู ข้าแม็กกี้ใครคือแม็กกี้กูจะรู้ไหมน่ะหมายถึงซอสใช่ไหมหมายถึงซอสที่เอาไว้หยอกกับข้าวใช่ไหมนี่กูรู้สึกแบบ ท้อแท้กับชีวิตขนาดจะต้องเอาแม็กกี้ไปหยอกกับข้าวเลยเหรอ อ๋อ ครอบครัวนี้มันไม่ได้มีแค่สี่คนนะมันมีเด็กอีกคนนึง ไอ้เวรเอ้ยเด็กทารก โอ้โหความชั่วร้ายนี้ไปนึงนะผมดูห้องกันเผื่อมีอุปกรณ์ใช้ได้งานดีๆหมายถึงอุปกรณ์ดีๆที่สามารถใช้ได้ กีตาร์ใช้ไม่ได้ ประแจใช้ได้อยู่นะเอาประแจมาใช้แล้วกัน รอก่อนนะ เด็กแม็กกี้ โอ้โห มาแล้วฮะ เป็นฉาก cutscene มันโหดร้ายเกินไป กูจะต้อง โอ้ my god เด็กน่ารักมาก เอื้อ แม็กกี้แม่งเหลี่ยม อ้า นี่แหละ
This is indeed a disturbing universe.
ปีศาจ กูบอกแล้ว ไอ้โชว์คนที่อ่ะ เพลงดังมากฮะ ผมบอกแล้วว่าครอบครัวซิมสันนะต่อให้เราฆ่ามันไปอะมันก็จะเกิดใหม่ได้ฮะ แล้วครอบครัวนี้มันก็ครับ อย่างที่ผมพูด ปีศาจ <laughs> ก็ชนะไอเด็กเวรนั่นเห็นน่ารักอย่างนั้นนะฮะ ก็มีแต่วิญญาณคำสาปเต็มไปหมด แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากโดนมันฆ่า และไอเด็กครอบครัวนี้มันก็จะตื่นขึ้นมาใหม่ รวมถึงตัวเราด้วยฮะ เพราะเราติดคำสาปเหมือนกัน ครับ เกมนี้ก็ได้จบลงมาแล้วฮะ มันมีแค่นั้นแหละก็คือเราไปไล่ฆ่าตุ๋ยคนอื่น เกมคลิปนี้ก็ไม่เกินสิบนาทีนะครับผมก็แค่มาลอง test โปรแกรมอัดที่ผมจะใช้ตัวใหม่ฮะ แค่นั้นแล้วก็มาแจ้งข่าวว่าเออ ถ้าเกิดช่วงนี้หายหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจฮะ ก็คือไปทำอย่างอื่นมาฮะครับผม ก็ขอประทานโทษที่อัพคลิปช้าหรืออะไรช้านะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ฝากกดแชร์ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วย จะได้รู้ว่าผมอัพคลิปตอนไหนนะฮะ อย่าลืมว่าผมมี donate นะฮะ donate มาได้ เพื่อเป็นค่าข้าวของแมวผม ไม่ก็ตัวผมก็ได้ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย แม็กกี้แม่งเหลี่ยม